เออจะว่าไป ทรงผมคุณหย่อยเนี่ยเข้าท่าเหมือนกันนะครับ
แหมคุณเฟิร์สโอ้คุณเฟิร์สก็ใช่ย่อยนะครับเนี่ยทำเป็นว่า อ้าวคุณมิตรครับมานี่มานี่เออ
อ้าว อ้าวนั่งครับนั่ง
เจอกันนานนะเนี่ย
เฮ้ยเราเป็นไงบ้างคุณวิทย์กินข้าวยัง
ยังเลยวะกูยังไม่ค่อยหิวอ่ะ
โอ้ย
เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน
พรุ่งนี้ก็วันวาเลนไทน์แล้ว เบื่อจริงคนมีความรักนี่
ได้ข่าวว่ามึงก็มีแฟนนะเพื่อน
คุณวิทย์
ก็นั่นน่ะสิครับคุณวิทย์
อุ้ย
อย่าให้ผมมีบ้านนะครับคุณหย่อยผมจะติดป้ายประกาศทั่วรถส้มเลยนะครับ
แล้วคุณวิทย์เป็นไงบ้างครับช่วงนี้เห็นว่ามีคนมาจีบ
นี่เลยครับ น้องออย
โอ้โห
ตัวจริงท่อนขาใหญ่ยังก็สะพานคลองชน ฟาดทีนี้กูหลับไป2 วันนะมึง
นี่เลยครับคุณวิทย์ สาวฮอตคณะอักษรเป็นคนใสๆเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักนะฮะ อุ้ย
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 อุ้
อุ้ย
ย
สงสัยจะโกรธใครมา
เอาใหม่แล้วกันนะครับคุณวิทย์คุณหย่อยผมว่าต้องคนนี้ น้องไดมอนด์ลีดมหาลัยเขาว่ากันว่าเพิ่งเลิกกับแฟนมา2 วันโสดแน่นอนโสดแน่นอน
คิดเหมือนกันไหมบีหนึ่ง
คิดเหมือนกันเลยบีสอง
คุณวิทย์
คุณวิทย์
เฮ้ยคุณวิทย์
คุณวิทย์
เฮ้ย
เฮ้ยคุณวิทย์มองอะไรอ่ะ
เฮ้ย คุณวิทย์นี่มันร้ายนี่ว่าหรือว่านั่นจะเป็นดาว
ยูเรนัส
เฮ้ย
ดาวศุกร์ดาวเสาร์
เฮ้ย เฮ้ย
ดาวคณะถูกแล้
เฮ้ย โอ้ย
ว
เฮ้ยคุณวิทย์คุณวิทย์จะไปไหนครับ
คุณวิทย์คุณวิทย์ไปไหน
คุณวิทย์ไปแล้ว
ผมว่านะ คุณวิทย์ต้องมีแผน มันต้องกลับไปเอากุหลาบแทนซาเนียจากนำเข้าจากคิวบาตอนเหนือมาแน่เลย
แล้วทำไมต้องเป็นดอกกุหลาบแทนซาเนียนำเข้าจากคิวบาตอนเหนือ
<laughs> ไม่รู้
สัตว์ นั่นน่ะนะมานู่น ไหนแทนซาเนียคุณ
ผมว่าเครื่องบินจากคิวบามัน delay นะคุณ
โอ้โห
อ้าว
อย่าไปดิพวกมึงอะ
เออครับครับ
ไปไหนมาครับคุณวิทย์
เมื่อกี้กูไปเข้าห้องน้ำมา
อืม
มาต่อถึงไหนแล้ว
ถึงนั่นน่ะดาวคณะคุณไง
เฮีย
อืม
กูว่า กูอยากบอกรักเขาว่ะ
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิครับคุณวิทย์
เฮ้ยคุณมาถูกคนแล้วครับ
จริงมันเนี่ย
วันวาเลนไทน์เนี่ยเขาต้องให้ดอกกุหลาบกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหยุดเลยนะความคิดกุหลาบแทนซาเนียนำเข้าจากคิวบาตอนเหนือ พ่อคุณเป็นคนคิดสปีชีส์เหรอครับ
เฮ้ยคุณ
เฮ้ย
นี่คุณด่าพ่อผมเหรอพ่อคุณตัวเย็นไง พ่อคุณHP หมดเหรอ
คำด่าอินเท
เฮ้ยคุณอย่างวิทย์มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยคุณวิทย์พร้อมยังพร้อมยัง
เอาเลยเอาเลย
เอาแล้ว
เย้ย
เฟลวะ มีวิธีอื่นอีกปะวะ
ผมว่าคุณต้องบอกในตัวเองแล้วล่ะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพร้อมยัง
เราชอบเธอนะเราชอบเธอนะเราชอบเธอนะ
พร้อมยัง
ไม่วะ
หนึ่งสองสาม
ไม่พร้อมต้องพร้อมนะคุณวิทย์
Only you can make all this world seem right.
เออคุณหย่อยครับ
ครับ
จะว่าไปทรงผมคุณก็ยังเท่เหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย
ของคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ
อ้าวเฮ้ยคุณวิทย์
เอ้ยขอนั่งด้วยดิ
เฮ้ย ไอ้นั่งก่อนนั่งก่อนวิทย์ เออแล้วกินอะไรยังครับเนี่ย
วันนี้กูมีนัดกับแฟนวะ นะเดินมานู่นละ
แหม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 
มีแฟนแล้วทิ้งเพื่อนนะครับคุณวิทย์
นิดนึงนิดนึง
โอ
อ๋อ
้ ย
ไปกันยังจ้า
เชี่ยผิดคาดว่ะ มาเร็ว
กูต้องไปแล้วว่ะเพื่อนๆโชคดี
เฮียเข็มขัดสั้นว่ะ
คืออะไรวะ
คาดไม่ถึง
เชี่ย
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน